โอ้ย <laughs> ถมดินเป็นเที่ยวคิดว่าจะประหยัดก็มีโอกาสที่จะเจ็บตัวได้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หน้างานแล้วก็เจ็บตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครึ่ง 100,000 โอ้ย <laughs> เด็กที่ไหนทำงานแล้วไม่รู้จักที่จะขาดทุนก็ไม่เรียนรู้ครับนะครับ วันนี้ผมมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ กรณีของการถมนะครับ เราก็จะมีการถมด้วยวัสดุต่างๆ แต่รูปแบบการถมก็จะมีรูปแบบแบบเหมาต่อไร่ต่อเมตร เหมาเป็นเที่ยวนะครับ เมื่อเหมาเป็นเที่ยวบางท่านก็คิดว่ามันจะถูกกว่านะครับ แต่ในกรณีหน้าฝนแบบนี้ครับ ตอนนี้ขนดินขึ้นมาจากบ่อวิ่งมาส่งถึงเรา เปียกฝนเนี่ยพอขึ้นดินมาจากบ่อดินที่เปียกฝนจะมีน้ำหนักที่มากกว่าปกติทำให้เมื่อชั่งขึ้นมาในรถน้ำหนักเท่าเดิม แต่ได้ดินน้อยลง อย่างกรณีที่นี่ครับ เราก็ใช้ดินมากขึ้นจากที่คำนวณเอาไว้นะครับ หวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่กำลังวางแผนในเรื่องของการถมที่สร้างโรงงานต่างๆนะครับ หากคอนเทนต์นี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ